เทศบาลเมืองอ่างศิลาครับร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลและผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการรักสิ่งแวดล้อมในพื้นที่สะพานปลาและท่าเทียบเรือประมงครับ คุณทัศนาพรพุ่มพวงครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและโครงการพิเศษ วันนี้ท่านก็เปิดโครงการรักสิ่งแวดล้อมในพื้นที่สะพานปลาและท่าเทียบเรือประมง เพื่อรณรงค์การมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อการรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน ปลุกจิตสำนึก สร้างกลุ่มอาสาด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และตระหนักถึงความสำคัญของสภาพแวดล้อม บริเวณท่าเทียบเรือประมง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการรักษาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบริเวณรอบๆให้ดีขึ้น สำหรับกิจกรรมในโครงการครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยการดำเนินกิจกรรม 5 ส ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยการกำจัดขยะบริเวณรอบๆท่าเรือประมง ล้างทำความสะอาดรณรงค์ติดป้ายประชาสัมพันธ์ 5 ส ฉีดพ่นกำจัดเชื้อ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วยครับ